สมุนไพรที่น่าสนใจในวันนี้ ขอแนะนำต้นกระดังงาค่ะ ต้นกระดังงาเป็นไม้สูง เปลือกสีเทา มีรอยแผล ขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่ว กิ่งตั้งฉากกับลำต้น กิ่งอ่อนมีขน กิ่งแก่ค่อนข้างเรียบ ใบเดี่ยวเรียงสลับ ใบรูปรีหรือรูปไข่ยาว ปลายแหลม โคนมนเว้า ขอบเรียบหรือเป็นคลื่น ดอก ออกดอกเป็นช่อแบบกระจุก ดอกมีขนาดใหญ่ เมื่อดอกอ่อนจะมีกลีบดอกเป็นสีเขียว เมื่อเริ่มแก่กลีบดอกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เมื่อบานจะมีกลิ่นหอม สรรพคุณของกระดังงา สามารถแก้ลมวิงเวียน ชูกำลัง บำรุงหัวใจ แก้อ่อนเพลีย แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไข้จากโลหิตเป็นพิษ บำรุงโลหิต และบำรุงธาตุได้ค่ะ การใช้ดอกกระดังงาในสมัยก่อน คือการนำดอกกระดังงาไปทอดในน้ำมัน เพื่อนำน้ำมันดอกกระดังงาที่ได้มาใส่ผม จะช่วยทำให้ผมมีกลิ่นหอม เรียบลื่น และเงาสวยค่ะ